สวัสดีค่ะสำหรับนะใครนะคะที่กำลังสนใจมะขามเปียกแบบนี้นะคะ ก็ทางเราก็จะมีขายด้วยนะคะ ทางร้านเรานะคะ เป็นมะขามเปียกของปีพ.ศ. 2564 เลยนะคะ ของปีนี้เลยนะคะ ไม่ได้ เก็บไว้ให้ดูเนื้อข้างในนะคะ ดูข้างในนะคะ เอาไปทำน้ำจิ้มหรือทำเป็น อะไรสมุนไพรนะคะ ให้ดูเนื้อข้างในนะคะ จะสดขนาดไหนนะคะ ดูเลยนะคะ ราคานะคะที่ขายอยู่ตอนนี้ก็คือขายออนไลน์นะคะ ก็จะอยู่ตกอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนะคะ ค่าส่งนะคะก็ถ้า 1-5 กิโลก็ค่าส่งอยู่ที่50 บาท ถ้า 6-10 กิโลค่าส่งอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็แอดไลน์ที่ 0932719662 MOMO นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างในนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ เป็นแกะเอาเมล็ดออกหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ เป็นรุ่นที่แกะเอาเมล็ดออกหมดนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำน้ำจิ้มแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ